Capturers ฟรี
Three
ช่วงนี้ฟาร์มอีเวนต์แล้วเราก็ไปหยิบ MosinObrezMaze มาเล่นมันอ่านว่าโอเบสป่ะ
three Obrez Miss
เช็คก่อนเช็คก่อน
Obras.
เออ
นั่นแหละมันก็คือ Mosin สั้นที่ติดตะตุ่ม
ตะตุ่มด้วยนะ
เอาไปทุบหัวซอมบี้หัวคนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ทุบอิมมู3ทีตายนะ
แล้วก็โอเค
แต่ช่วงนี้เราหยิบมาเล่นมาทำ quest บ้างเอามาคู่กับคาตานะบ้างอะไรอย่างงี้ปืนมันดีนะแต่ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นกัน
จริง
มัน damage ดีราคาไม่แพงแล้วมันก็ใช้แค่2ช่องเอามาถือคู่กับคาตานะได้พอดีแบบไม่ต้องมี
อืม
skill นั่นแหละเดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวปืนอีกทีอันนี้คือพอดีไปได้บูแลกแหกทุกตี้สนุกสนุกมาก็เลยเอามาให้ดูก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าบางงูทางขวา
โอ้
Soon after.
นี่ก็มีเหตุ
แล้วคุณแดง
ฮะ
คนมา
ตายไปหนึ่ง
เออไปยิงถังระเบิด
ตามยังนะตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าแถวๆเนี้ย
ต้องมีเพื่อนดิ
มีดิ
เดี๋ยวผมดีเซล
อยู่บนหัวอยู่บนหัวมันวิ่งมันวิ่ง
เห็นแล้วอยู่ในป่าคนหนึ่งบาม แหกโดนเรา reload มันใช้กระสุนไฟหรือกระสุนระเบิดหรืออะไรสักอย่าง เราต้องย้ายที่อ่ะ
มีคนอยู่บนหัวเราเนี่ยแถวๆเนี้ย
อะโอเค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 
โอ้ยเพื่อนโง่
เราช่วยไม่ได้ไม่งั้นเราต้องอ้อมไปมันอาจจะโดนเพื่อนมันดักเดี๋ยวขอคิดทาง
อยู่ตรงไหนนะพี่ปาล์ม
แถวๆเนี้ยเราได้ยินเสียงมันวิ่งอ่ะ
ไม่มันผมไม่เห็นจริง
อ้าวเวรกรรม
มันเป็นป่า
ทาง ปล่อย แต่เมื่อกี้มีคนอยู่ในป่าแถวนี้ด้วยนะแถวเนินเนี่ย
อุ้ย เพื่อนมันอ้อมไปแล้ว34 เมตรบ้านทางซ้ายอ่ะ ข้างหน้าเธออ่ะ
ตรงปูนหรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
เออ
เออใช่อยู่ใต้บ้านครูครับ
คนวิ่งดันมา
ใกล้ใกล้เน็ตใกล้เน็ต เนียนเหมือนกันเนียนเหมือนกันเนียนเหมือนกันอย่าเพิ่งเดินเยอะ
ระเบิดอะ
มันหัวซ้ายปะ มันแซงวิ่ง
ไอ้นั้นสิงแสง
ตายปะเหมือนจะตายนะ
ไม่ตายครับ
ฮะ
โอ้โหลูกซอง โอ้โหห้า
ปาระเบิดปา something
ก็สวย ที่มีเนโคนะ
ตรงศพเราอะตรงศพเราปั๊มเราก็ได้ถ้างั้นนะ
มันไล่คือเพื่อตรงที่ระเบิด
หาเราแล้วป่ะ อยู่นะ
มันชุบเพื่อนไปแล้ว
ถึงว่ะ เราว่าเราชุบแสงถึงปะเราใช้ผู้แสงอยู่
โอเคครับ มีคนเข้าไปในบ้านนะระวังนะ
ไม่เป็นไรเราอยู่นอกบ้านอยู่ใต้ถุนบ้าน
บ้านตรงนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
เข้าใจละเรายังไม่โผล่ยังไม่โผล่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนั้นนะ มันมีคนฮิวอยู่เดียว
เราเอ้ยอยู่ เอาไม่ทะลุ
แปร
ตรงนี้
ข้างล่างหรือข้างบน
ซ้ายมือที่ปิงข้างล่าง
แค่ขัดตัดมันครับ ข้างล่างตรงที่มันตาย
แถวนี้เหรอ
ใช่ใช่
ในบ้านขวาระวังนะ
สวย
เอ้า อ๋อ
มีคนทางนี้
ไกลใกล้
ในบ้านไม่รู้ดิ
ข้างหลังพี่เดชมาแล้ว
เข้าใจละ
ผมแหกด้านนึงแหกด้านนึงครับตรงที่พี่เดชอยู่เลยเมื่อกี้
ซ้ายป่ะ
เอาอ้อมซ้าย โอ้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 แผล ฮะ
จะโดน headshot จะโดน headshot อะแบบ เศร้า แต่จริงนะที่สองเมื่อกี้มัน นั่นแหละไม่เป็นไรได้อยู่
แม่ที่ยิงงี้ดอชมึงแม่นจังนะ
ใช่
I don't know who you are. I will find you. And I will kill you.
เฮ้ยมีคนเดินบนหัวเลย
ไม่ได้อะปลาข้างบนเนี่ยมันมีเส้นอยู่เห็นปะ อยู่โอ้มันตั้งกับดักเพิ่ม นี่ไงเหนือหัวเลยเนี่ยตั้งตรงเนี้ย ขึ้นไปอ่ะจะเจอเส้นกับดักปา
แข็งไหม
เราเปิดกันละ เปิดนะ ละ
กับดักอะไรดูออกปะ
บอกด้วยเหรอวะ ใน dark side อ่ะ เอ้า
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
Get some help.
อะไรวะบาบวายบาบวาย คอนเซอร์คอนเซอร์ กับดักคอนเซอร์ตรงเนี้ย
เราปาระเบิดขึ้นไปก็ได้มั้ง แล้วก็เคลียร์ทาง
มันน่าจะล็อกหรือเปล่าอ่ะ แล้วแต่
กลัวซามูไรมาก
ล็อกอยู่ใช่ไหม
ใช่ แท็ก
อ่ะได้เดี๋ยว
เอ้าทำไมไม่บึ้มอ่ะบึ้มแล้ว เดี๋ยวบอกมันกิ้งลงมานะ
ไม่กิ้ง
โอ้ไม่ตาย
เอาระวัง
อุ้ยเอามีอีกอันนึง เนต
เราเห็นแค่เส้นเดียว
อยู่เป๊ะ
เตะไม่อัพมาอย่างนั่นเอง
<laughs> เอามาก็ดูไม่ทั่ว
มันคือไอ้ที่เพิ่งตั้งอ่ะคือเส้นนี้ที่เราบอกอะไรข้างบนอ่ะคือเส้นที่มีอยู่แล้ว
คิดว่าเป็นหน้าประตูอุ้ยอ้าว
โอ้โหผมโดนเข้าหัวอีกเลย
ปาล์มเราเนโคเซ็งไหม
ไซโค โอ้โหยิง
ได้
แกต้องถอยมา
149
แป๊บ
เราล็อกอยู่เนี่ยข้างหน้าแกเนี่ย
ชาวคิงทะลัก 149
อ่ะใส่ไป
ก็ถอยอะดิ
โอมา
ไอโคถึงปะ
จะหามุมก่อน ถ้าต้องย้อนกลับไปทางที่เราเข้ามากันใครสแกนอะไรวะมันสแกนนี่
ระวังมันดันนะ
แตงตายข้างนอกใช่ปะ
ใช่ใช่ครับข้างนอก
ลองเนโคดู
เฮ้ยมีคนดักมีคนดัก
โอ้ยมันขึ้นมา ในคนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวผม
เนโคอยู่ปาล์ม3ใน4แล้วจะให้ยกเลิกบอก จะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยเราตายแทน
ตายครับตายตาย
โอเคสวย
เราชุบอยู่เราชุบอยู่
โอเคผม
หีบนะหีบนะ
บันไดบันได
อุ้ยข้างหลังเสือกข้างหลังเสือก
พูด ไกล
เวน
ข้างหลังเสือก
ลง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 
โอ้โหผมรู้ละทำไมมันอยู่ไกล sniper
เราการร้อนให้แล้วเน็ตเนโคได้ปะ
ได้
อุ้ยแต่แสงจะลงมาไม่ได้อ่ะ
ไอโคอยู่วะเอาไง
เอ
เนโคเล่ยเนโคเลย
อ
มันปาระเบิด
3ใน 4เสร็จแล้ว
มันเผาผม
วิ่ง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 
เราไม่เหลือยาแล้วอ่ะปาล์ม
โอเค
เหลือแต่ กล่องอ่ะแกมียาปะ ข้างในมียาปะ
ไม่เห็นน่ะ
ตั้งกล่องมั้งเนี่ย
ยังอยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ข้างนอกครับ
ตั้งกล่องนะปาล์ม
ได้ได้
ตั้งไว้ข้างประตู
งั้นอ้อมไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ไป
คือมันมีตัวสไนอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
ใช่ ว้ายตรงนี้มีตัวนึง
ฮะ
ตรงข้างนอกฝั่งเนี้ยตัวเดียวตัวเดียวครับตัวเดียวใกล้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 มันอยู่ข้างใน
ไกลปะ เดี๋ยวระวังปิง
ใน ผมไปแกดี สองตัวแล้วครับฝั่งนี้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนะอยู่ตรงรูแตกข้างนอก
ตรงนี้มีตัว ตัว นอกรั้วเลยครับเอาสองตัวสอง
รูแตกข้างนอกเมื่อกี้ เน็ตพีกกันปะ เน็ตพีกเน็ตพีก
ว้าย
ไกลมาก
ข้างนอกอยู่ถอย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 
นอกอยู่ไกลใช่ไหมเบอร์ระเบิดข้างกำแพงเลย
เออ
Surprise, mother.
โอ้ใกล้มากใกล้มาก
แท็ก ไป
Nice.
ขวาขวาขวา
ข้างหลังเสือกข้างหลังเสือก
มีคนอ้อม เอา
เน็ตมีคนตรงศพแสง
เรารู้
บอมแลน ใช่ใช่บอมแลน สวยครับ
มีคนหนึ่งมีอีกคนหนึ่ง
เก็บ
คนอยู่ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
บอมแลนนะครับระวัง
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรานี่
ตัดเดียวใช่ไหม สวยอันนี้บอมแลน
มัน reload เสร็จแล้ว
มัน reload มันเป็น steel ball ครับ
โดดดิ้ง
steel ball
โดดดิ้งโดดดิ้ง
เก็บครับ
แท็กไปนัดหนึ่งแท็กไปนัดหนึ่ง
ข้างหลังมา
ชุบแสงดีกว่า
ไปไหนแล้วอ่ะ
เก็บก่อนทีเฮ้ยมันตายมันตายครับมันตาย
สามคนแล้วข้างนอกอ่ะ อยู่ตรงนี้คนนึง เอาคนขวาก่อนก็ได้มั้งขวามันติดอยู่ข้างในอ่ะตรงเนี้ย
เหลือสามนัด โอ้ติดเหลือสามนัด
โหป้าอยู่ข้างหลัง อยู่ฝั่งเนี้ย
เออซ้ายสอง
โอ้
เฮ้ยยิงไม่โดน
ตัวนั้น
แท็ก เรา bleeding เรา bleeding แป๊บนะ
เฮ้ย เราไม่มีเราขอคิวนะ
โอเค ตายไปหนึ่ง
สวยครับ
ดัน
เจ็บ
reload
ดันดันดัน
เจ็บตัวครับเจ็บตัว
อ้าวปวดหัว
คิวแล้ว
แท็ก
สวย
บนหัวเลยบนหัว
ข้างล่างข้างล่าง
โอเคโอเคโอ้
โอเคหมดแล้ว ไป
โดนโอเบสหวด ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ